นี่นี่ถูกไหม
สี่ห้า
อืม เขาจะผ่าแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ผ่าเด้อ
โรงพยาบาลอะไร โรงพยาบาลประชาชื่นนี่
ใช่ไหมโรงพยาบาลประชาชื่น
โรงพยาบาลเอประชาชื่น เอ็ม อาร์ ไอ แต่นพรัตน์
ของนพรัตน์
ครับ
มันมันเครือข่ายของเขาทั่วประเทศ
ก็สองเทียเขาก็สิบ่แอบเสียคือเจ้าอยู่
นั่นละ
โอ้ย
จะได้ใส่แห้งจังหน่อยมันสองขอ บ่แน่นอนอาจจะเทื่อเดียวได้หมดทั้งสองก็ได้
อย่าเก่งนะพ่อนะ
แต่เป็นงานถนัดของผม
อย่าเก่งอย่ากั้นลมหายใจ
ตัวนี้แหละงานชิ้นแรกงานถนัด
กระดูกทับเส้นมาพ่อหมอถนัดมาทำตั้งแต่ตั้งแต่เลย ใช่
ข้อห้ากับข้อสี่ นี่ดู
ดูพ่อจะเก่ง
นี่นี่ข้อนี้ข้อที่เป็นมาก ข้อห้าข้อสี่ข้อห้า
เขาผ่าก็ผ่าสองข้อนี้แหละสี่กับห้า
แต่ผ่ามันจะเอาทั้งห้าข้อเลยล่ะ
แต่มันจะยาวมากเลย
ขันน็อต นะ
ปกติพ่อ
สองจังหวะ สองจังหวะ
ห่างละ
ไป
ห่างละสาม
สองจังหวะไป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 คอตึงไว้ตึงไว้
พ่ออย่าเกร็งเยอะ
คนอย่าเกรงปล่อยปล่อย
ปล่อยปล่อยร่างกายอย่าเกร็ง
นั่นนั่นนั่น
ปล่อยปล่อยผ่อน
อ่าปล่อยร่างกาย
ไม่กึงไม่เกร็งเยอะ
ไม่ต้องเกรงไม่คลึงไม่กลั้นใจ ปล่อยหายใจปกติเลย
ปล่อยร่างกาย ทำตัวอ่อนๆนะเหมือนเรานอนเล่น
อ่าไม่ไม่เจ็บหรอกอืม ไปยาวไปเลยยาวไปเลยหนึ่งสอง ได้แล้วได้แล้วอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งวาง ลั่นไหม
ลั่นลั่น
ข้อสี่ลั่นแล้ว
อ่ะ สามอีก
ได้แล้วได้แล้ว
ทีนี้ทีนี้ปล่อยตัว
อืม
เยอะๆเลยอย่าเกร็งอะไรแล้ว แขนไว้เหมือนเดิม แขนแขน
เออเอาอีกครั้งหนึ่งยาวครั้งเดียวเลย
ทีนี้ยาวเลยยาวเลย
หายใจหนึ่งสอง
ไปรวดเดียว
สาม พอได้แล้วได้แล้ว แบบนี้ถูกไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวหายใจลึกก่อน ถูกไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อไปเหลือข้อห้าม ข้อปฏิบัติตัวเอง ห้ามยกของหนัก ห้ามเล่นกีฬา ห้ามอาหารไข่ไก่หน่อไม้ปลาไหลเครื่องในสุราเมลัย กินได้เฉพาะปลากินปลาเป็นหลักกินผักเป็นยาเจ็ดวัน เมื่อเจ็ดวันมันดูอาการครั้งแรกมันจะลงมาปวดนี่ปวดนี่ปวดนี่ก่อน สามวันแรกจะลงมาปวดตรงนี้ตรงนี้ไม่เป็นไรไม่ต้องสงสัย ถ้าไปเจ็ดวันแล้วหายดี อยากจะมาก็ได้ อยากมาซ้ำดูมาคำดูอีกว่าตัวนี้มันเข้าสนิทกันหรือยัง
ครับ
มา
เดี๋ยวมาวันพระแล้ว
ครับ
แล้วก็มาทำต่อนะ